ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ หมอสมบัติมารับใส่พ่อแม่พี่น้องเรื่องวิชาการในหน้าเขาอีกแล้วครับ หมอสมบัติคุยเฟื่องเรื่องเขานะครับ เน้นนโยบายหลักนะครับ ส่งเสริมข้าวไทย สู่ครัวโลกนะครับ ฝ่ายสนับสนุนฝ่ายกองหลัง นะครับ ดูแลเขาอารักขาเขาให้มันได้ผลผลิตดีนะครับพี่น้องต้องอาศัยปัจจัยการผลิตครับพี่น้องอาศัยเรื่อง สารเคมี <coughs> ขออภัยครับสารเคมีในการ ป้องกันกำจัดวัชพืชสารเคมีในการ กำจัดแมลงสารเคมีในการ ป้องกันรักษาโรคพืชแล้วก็ปุ๋ยน้ำนะครับ ปุ๋ยน้ำนะครับ ปุ๋ยน้ำนี่ สำคัญนะครับถ้าปุ๋ยเม็ดมันแพงเขาก็เน้นใส่ปุ๋ยน้ำนะครับ ระยะนี้ช่วงนี้จังหวัดอุบลนะครับโดยเฉพาะบ้านผมนะครับอำเภอเดชอุดมตอนนี้ มันก็มีฝนตกชุกคู่มือนะครับ บางมือกับฝนตกหนักนะครับมือว่านก็ยัง ช่วงบ่ายก็ยังมีฝนหลายเติบอยู่ครับผม ฝนตกหนักๆเนี่ยมันก็ <coughs> เป็นหวัดเป็นไอนะครับพี่น้อง ขออภัยนิดนึงนะครับ มันนี้ก็เลยใส่เสื้อกันหนาวอย่างดีครับเป็นหวัดครับผม เป็นหวัดเป็นไอต้องดูแลสุขภาพนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับ <coughs> สำหรับถ้าฝนมันหลายๆเนี่ย ฝนมันหนักเนี่ยความชื้นสัมผัสมันสูงนะครับ อาจ <coughs> อาจจะมีเกี่ยวกับ <coughs> เรื่องนะครับเรื่องความชื้นสูงเพราะเรื่องเรื่องความชื้นความชื้นมันสูงนะครับ ยามมื้อแลงเนี่ยความชื้นมันสูง อืม อ่ากลางเว้นกลางวันกลางเว้นเท่านี้ อากาศมันร้อนนะครับอากาศมันก็แปรปรวนนะครับ สภาพที่ อากาศมันเหมาะสมนะครับเหมาะสมหนึ่งละเหมาะสมต่อการระบาดของโรคใหม่ของเขานะครับ มีปัญหาเรื่องโรค โรคของเขานะครับบางคนก็ไปว่านเข่ามันหนาเกินหนาแน่นเกิน โรคของเขาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะระบาดเรื่องโรคใหม่ในเข่านะครับ ใหม่ในเขาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเรื่องโรคของบ่เฉพาะโรคของคนนะครับโรคของ หน้าเข่าโรคของเข่านะครับมันจะมากับฝนตกนะครับความชื้นมันหลายนะครับโรคมันสิมาคือว่าโรคใหม่เข่า อ่าโรคใหม่เข่านี่เกิดจากสาเหตุนะครับของเชื้อราครับพี่น้องเกษตรกรเชื้อราไพลิโคลาเลียออเรเซ คาวาร่านะครับนี่ก็เป็นเชื้อเชื้อสาเหตุของโรคนะครับ หรือว่า สื่อสามัญของโรคมันก็ว่า Rice Blast Disease นะครับ นะชื่อสื่อของโรคนะครับ สื่อสื่อเชื้อโรคสื่อโรคนี่ครับ Rice Blast Disease เป็นว่านะครับหรือเกิดจากเชื้อสาเหตุครับ เชื้อสาเหตุเกิดจากไพลิคูลาเลีย ออริเซ คาวาร่านะครับอันนี้เป็นเชื้อสาเหตุของมันที่มากับฝนตกโชกฝนหลายใบเขานี่เวลาฮาวานี่มันหนาแน่นครับพอหนาแน่นเสร็จแล้วมันเป็นหยังครับโรคมันลงนะครับ โรคโรคมันระบาดนะครับ ถ้าระบาดในระยะช่วง เข่ากำลังวานนะครับระยะต้นกล้านะครับเพิ่นว่า ลักษณะอาการของมันมี ใบจะมีแผลครับเป็นจุดสีน้ำตาล อ่าคล้ายรูปคล้ายรูปดวงตานะครับคล้ายรูปดวงตาที่ใบเขานะครับมันจะเป็นแผลประมาณเป็นแผลเนี่ย สองถึงห้ามิลลิเมตรความยาวประมาณ เป็นลักษณะเป็นแผลเนี่ยสองถึงห้ามิลลิเมตรนะครับเป็นแผลคล้ายดวงตานะครับ อันนี้ลักษณะอาการของโรคนะครับความยาวก็ประมาณ สิบถึงสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ แผลเนี่ยสามารถ ลุกลามไปเรื่อยๆนะครับทั่วถึงบริเวณใบนะครับ ถ้าเกิดว่ากลางเว้นเนี่ยลมมันโยกนะครับลมแห้งๆเนี่ย โรคมันจะระบาดในรวดเร็วนะครับเนี่ยระยะต้นกล้า หรือระยะที่สองคือระยะแตกกอ ระยะแตกกอเข่าเนี่ยเข่าจะเป็น มันจะเป็นจุดอยู่ขอป่องเข่าครับผมช่วงกำลังแตกกอขอป่องเนี่ยมีจุดสีน้ำตาลนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ถ้าเกิดว่ามันระบาดรุนแรงเนี่ยเฮ็ดให้ต้นกล้าต้นเข่านี่โยบตายทั้งหน้าครับผมเข่านี่มันฟุบไปเลยครับผม ฟุบตายตายทั้งแปลงนะครับตามขอต่อขอยังที่พบในระยะกล้านะครับจะมีใบ ใบที่เป็นซ้ำสีน้ำตาลครับพี่น้อง อืม บานพอดึงขึ้นเนี่ยใบมันหลุดครับผม ดึงดึงอ่าเข่าเนี่ยระยะแตกกอเอามือไปดึงเนี่ยใบมันหลุดมันหล่นนะครับ อ่าใบมันเน่าครับผมใบมันเน่าระยะเข่าแตกกอเข่าแตกกอกับระยะประมาณ เดือนเคิงเนาะครับหรือว่าเดือนเคิงนี่เขาอายุห้าสิบมื้อ เนี่ยห้าสิบมือหกสิบมือเนี่ยระยะแตกกอในเขาหน้าปีเฮานะครับหรือจากดำไปแล้วประมาณได้ประมาณเดือนกว่าครับหน้าดำที่ดำไปแล้วเดือนกว่าๆเนี่ยถ้าโรคใหม่ลงเนี่ย อ่า โรคใหม่ลงเนี่ยมันจะเป็นซ้ำ ที่คอใบหรือว่า <coughs> ใบเนี่ยลักษณะ <coughs> ลักษณะที่ ที่คล้ายรูปดวงตาครับทั้งในจะเป็นจุดอ่าเป็นจุดสีน้ำตาลครับพี่น้องเกษตรกร นะครับ นี่คือระยะแตกกอนะครับ เวลาดึงดึงใบเนี่ยมันสิหลุดนะครับ เอ่อเกิดจาก สาเหตุเรื่องโรคใหม่ในเขานะครับเกิดจากเชื้อรา ไพลิคูลาเรียของเราเนี่ยแหละครับ หรือว่าโรค โรค bud disease เนี่ยนะครับโรคไร rice bud disease โรคใหม่นะครับในหน้าเขานะครับถ้าเป็นในระยะระยะต้นกล้าเนี่ย กล้ามันสิยบครับผมเข่าสามสิบมือเนี่ยว่านได้สามสิบมืออ่าว่านเด็ด อ่าต้นกล้ามันยบครับผม ยบก็ตายไปทั้งแปลงนะครับถ้าระบาดหนักนะครับระบาดหนักจากหยังจาก ฝน ความชื้นสูงนะครับกลางเว้นมันร้อนกลางคืนมันความชื้นสูงบัดในโลก มันก็ระบาดได้รวดเร็วโดยเฉพาะ ช่วงกลางคืนนี่มีลม ลมแห้งนะครับถ้าลมแห้งการระบาดนี่มันหนักเนาะครับ ถ้าเป็นระยะการออกรวงเป็นอย่างไรครับพี่น้องระยะออกรวงปะกว่าเน่าคอรวงนะครับเน่าคอรวง ถ้าเขาเพิ่งเริ่มหายร่วง เพิ่งออกรวงมาเนี่ย นะครับ เมื่อถูกเชื้อราเขาทำลายเนี่ยออกรวงมาแล้วนะครับ เขากำลังจะกลมกำลังโป่งออกมาเนี่ยคือว่าเขากำลังผสมเกสรเนี่ย นะครับเมื่อถูกเขาทำลายเนี่ยเม็ดมันจะลีบครับผมเม็ดมัน ที่ออกรวงใหม่ๆเนี่ย เขากำลังถอกเนาะครับเม็ดมันลีบครับพี่น้องเกษตรกร บางมองก็เป็นข้อร่วงเนาครับผมเพราะข้อร่วงเนาเนี่ยมันจะออกสีน้ำตาล สีน้ำตาลหรือว่าใบใบมันใหม่ไป ใบมันใหม่นะครับ พอออกมาเนี่ยเม็ดมันจะลีบเมิดครับผม อันนี้คือว่าโรค โรคใหม่นะครับ โรค ใหม่ในเขานะครับ ถ้าไก่เก็บเกี่ยวแห่งตัวใดเนี่ยมันจะเป็นแผลซ้ำสีน้ำตาลเวลาไก่เก็บเกี่ยวนี่คือว่า ร่วงมันจะมันจะเน่าที่ข้อร่วงแล้วก็ผลผลิตจะเสียหายนะครับ อันนี้คือ อาการหนักของมันนะครับ เรียกว่า เกิดจากเชื้อรานะครับไพลิโคลเลียออริเซ่ ข้าวราครับผมนั่นแหละโรคนี่มันอันตรายพออันตรายเสร็จแล้วเนี่ยเขาเน่าข้อร่วง ผลผลิตก็บ่ได้นะครับเขาตายมัดแปลงก็มีนะครับถ้าเกิดว่าบ่ป้องกันรักษาเนาะครับผม <coughs> ครับสำหรับมาเบิ่งวิธีการป้องกันกำจัดโรคใหม่เนาะครับโรคใหม่ โรคใหม่ในเขานะครับ Rice Blast Disease นะครับ การปกการป้องกันวิธีการแรกหนึ่ง วิธีการที่หนึ่งคือ ใส่เข่าที่มันต้านทานโรคได้ดีนะครับ ถ้าเป็นเข่าในเขตภาคกลางจะเป็นหน้าปังนะครับเข่าพันธุ์ใดที่ต้านทานโรคได้ดีนะได้ดีนะครับหนึ่ง สุพรรณบุรีหนึ่งเข่าสุพรรณบุรีสองนะครับพวกนี้สิ สามารถต้านทานโรคได้ดีคือเขาหน้าปังภาคกลางสุพรรณบุรีหนึ่งสุพรรณบุรีสองพิษณุโลกหนึ่งนะครับ อืม นี่พวกนี้สิต้านทานได้ดีหรือจะเป็นสุพรรณบุรีหกสิบสุพรรณบุรีเก้าสิบนะครับหรือจะเป็นเขาพันธุ์ชัยนาทหนึ่งนี่ครับก็ต้านทานโรค ใหม่ในเขาได้ดีนะครับถ้าเป็นอีสานเฮานะครับถ้าเป็นการปลูกข้าวเหนียวนะครับ ปลูกข้าวเหนียว พันธุ์ข้าวเตี้ยหอม ต้านทานโรคตราสิโตนะครับข้าวเหนียวพันธุ์ใหม่ที่เมื่อเดือนที่แล้วที่ผมขายไปได้หลายก็คือข้าว เตี้ยหอมนะครับข้าวเหนียวเตี้ยหอมต้านทานโรคเนี่ยเอาพันธุ์นี้มาปลูกครับผม พวกนี้มันสิต้านทานโรคได้ดีนะครับ ข้าวเหนียวเตี้ยหอม ต้านทานโรคตราซิโต้นะครับแต่เป็นข้าวภาคอีสานเฮานะครับ <coughs> ที่ผมจะแนะนำนะครับ เป็นพันธุ์ที่ต้านทานโรคได้ดีครับพันธุ์นี้ลักษณะจะ ลักษณะประจำพันธุ์ของเขา เตี้ยหอมตาซิโต้เนี่ยเป็นเบอร์สิบแปดนะครับ คัดเลือกจากร่วงที่สิบแปดเนี่ยเอามา มาเฮ็ดพันธุ์มาผสมพันธุ์แล้วก็มาขยายพันธุ์ ได้หลายๆซึ่งเป็นเขาพันธุ์ใหม่นะครับเขาพันธุ์เตี้ยหอมต้านทานโรคนะครับตัวนี้จะต้านทานโรคได้ดีครับพี่น้องเกษตรกรนะครับเป็นพันธุ์ใหม่นะครับต้นเตี้ยต้นสูงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะครับ การแตกกอนี่ดีมากครับเขาเตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิโต้นะครับ ให้ผลผลิต ไร่นึงก็ให้ผลผลิตไร่ละไร่ละพันกิโลกรัมนะครับบ่ต่ำกว่านี้นะครับข้าวเตี้ยหอมต้านทานโรคตาสิบต้นนะครับลักษณะประจำพันธุ์คือแตกกอดีระแงทีนะครับ ออกรวงก็ดีนะครับต้านทานโรคนะครับ อีกพันหนึ่งครับข้าวเหนียว เหนียวอุบลอุบลสองนะครับกระต้านทานต่อโรคหรือข้าวเหนียวแพร่ นะครับข้าวเหนียวสันปาตองหนึ่งสันปาตองหนึ่งกับจากศูนย์วิจัยพันธุ์ข้าว สันปา เชียงใหม่นะครับ ข้าวสันปาตองหนึ่งเนี่ยกระต้านทานต่อโรคใหม่ในหน้าข้าวนะครับแต่ก็โดยเฉพาะนะครับข้าวเตี้ยหอมต้านทานโรคเนี่ยเหมาะสมที่ใส่ในข้าวหน้าปีเฮานะครับมันต้านทานโรคได้ดีนะครับ นะครับอันนี้คือวิธีการป้องกันกำจัดวิธีการที่หนึ่งนะครับการใช้ พันธุ์ข้าวที่ต้านทานโรคนะครับ <coughs> การใช้ข้าวที่พันธุ์ต้านทานโรคนะครับวิธีการที่สองนะครับ ใส่ยารักษาครับผม ใส่สารเคมีรักษาโรคนะครับ หมอสมบัติกสิแนะนำนะครับ แนะนำเรื่องยา รักษาโรคพืชนะครับ ก็มีหนึ่งตัวครับเมื่อนี้ยาป้องกันกำจัดหรือว่ารักษาโรคนะครับ โรค ใหม่ โรคใหม่ในเข่านะครับ ไรบาติสิตนะครับ โรคนี่เนาะครับสามารถป้องกันกำจัดรักษาได้ดีนะครับ ยา ตัวแรกนะครับ ชื่อว่ายา บีบีโซนนะครับตัวนี้จะเป็นตัวยาสองตัวบวกนะครับ ยาสองพลังบวกในนี่นะครับในขวดเดียวนี่สิมียาสองอย่างบวกกันในขวดนี่เนาะครับ ใน บี บีโซนนี่ครับ บี บีโซนนี่จะ ป้องกันรักษาโรคใหม่ในเข่านะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับ บี บีโซนนะครับอัตราการใส่ครับ สามซ้อนแกง นะครับถ้าป้องกันนะครับ ป้องกันเอาไปฉีดเข่าช่วงหนึ่งเดือนสองเดือนนะครับระยะการฉีดคือช่วงที่เข่าได้หนึ่งเดือนสองเดือนเอาไปฉีดสักสองเทือนะครับหนึ่งระยะ ระยะเข่าน้อย ระยะที่สองเข่าตั้งท้องนะครับเอาไปฉีดกำลังเข่าตั้งท้องนะครับ ฉีดเข่าหนึ่งเดือนฉีดเข่าหกสิบมือฉีดเข่าสามสิบมือแล้วก็ไปฉีดเข่าหกสิบมือนะครับ บี บีโซนนะครับฉลากสีเหลืองครับพี่น้องเกษตรกรนะครับอัตราการใส่สามสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับถ้ามันเป็นหลายให้จังไหนครับใส่ห้าสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับห้าสิบซีซีถ้าเป็นน้อยนะครับถ้าป้องกันซื่อๆอ่า ป้องกันซื่อๆนะครับใส่สามสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ หรือขวดนี้ได้สิบไร่ครับผม หนึ่งขวดได้สิบไร่นะครับ หนึ่งขวดได้สิบไร่ ถ้าเกิดว่ามันเป็นระบาดหนักนะครับหนึ่งขวด ได้ไปฉีดหาไร่ครับพี่น้อง นะ เขาน้อยได้สิบไร่ อ่าถ้าเป็นเขาใหญ่นะครับ เขาใหญ่หมายถึงว่าเขาอายุหกสิบเมื่อนะครับ ไปฉีดหาไร่นะครับอืมแต่ขวดนี่มันแพงนะครับ มันแพงพอยังยามกับ ราคาขวดนึงก็เก้าร้อยกว่าบาทแล้วครับนอกมันก็แพงแพงถ้าก็จำเป็นต้องได้ฉีดนะครับผมอืม อันนี้ชื่อว่า บี บี โซนนะครับอืม อ่าลองไปใส่เบิ่งได้ครับระยะนี้คือว่าถ้าเขาเฮาเป็นโรค เริ่มสิเป็นนะครับเริ่มสิเป็นใบจุดไข่ตาไข่ตาปลา ไข่รูปดวงตาน่ะนั่นแหละครับเป็นโรคเขาใหม่ครับโรคใหม่ในหน้าเขา ไรบัสดิซิสนะครับนี่ที่เป็นเป็นโรคนี่อยู่เฮาเอาโตบีบีโซนนี่ไปป้องกันรักษานะครับเขาน้อยได้สิบไร่ครับ อ่าเขาใหญ่ก็ได้หาไรนะครับป้องกัน ทั้งป้องกันแล้วก็กำจัดโรคครับผมอ่าหายชั่วแน่นอนนะครับรักษาได้นะครับ บี บี โซนนะครับ